สวัสดีทุกท่านครับ ไม้ตีรังบ้านนกแอ่นแบบจอยหรือว่าแบบประสานนะครับ จากร้านณรารังนก นะครับ ซึ่งชุดนี้ถือว่าเป็นไม้คุณภาพสูง นะครับ สำหรับตีรังสำหรับบ้านรังนกนะครับ ชุดนี้เป็นขนาด1x 6 นิ้วนะครับเซาะทั้งหมด 8 ร่อง ซึ่งถือว่าเป็น ร่องมาตรฐานอินโดนีเซียนะครับ เนี่ยมีทั้งหมด 8 ร่องนะครับ แล้วก็ร่องแต่ละร่องนี่ละเอียดเลยนะครับ งานละเอียดงานสวยมาก นะครับ นี่นะครับ ไม้จ้อยหรือไม้ประสานข้อดีข้อหนึ่งก็คือไม้ที่ได้จะมีความตรงไม่คดไม่บิดงอนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ไม้ ขนาดพอเหมาะนะครับ มาเชื่อมประสานกัน นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ไม้ที่ได้เนี่ย ไม้ตรงนะครับ แล้วก็แข็งแรงเห็นไหมรอยประสานนี่แข็งแรงมาก นะครับ แข็งแรงแบบไม่แตกต่างกับไม้ที่เป็นเนื้อเดียวกันทั้งแผ่น นะครับ เนี่ยนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรง นะครับ แล้วจุดเด่นคือจะได้ไม้ที่ตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้กี่เมตรก็ได้นะครับ3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร ได้หมดเลยนะครับ ท่านสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะแบบไหนเห็นไหมฮะ เนี่ยรอยต่อนี่ถือว่าไม่แตกต่างเลยนะครับ กับไม้ที่เป็นไม้เนื้อเดียวทั้งแผ่น ดูงานนะครับ งานสวยงามมาก นะครับ งานละเอียดมากนะครับ ถือว่าเป็นงานที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงมาก นะครับสำหรับมาตรฐานการ ทำไม้ตีรังสำหรับบ้านนกนางแอ่น และที่สำคัญก็คือไม้ชุดของไม้ประสานหรือไม้จอยชุดนี้นะครับ เป็นไม้ที่อบแห้งทุกแผ่น นะครับ เพราะนั้นหมดปัญหาเรื่องของไม้ชื้นไม้เปียกนะครับ ที่จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ถือว่าตัดปัญหาในเรื่องนั้นไปได้เลย นะเนี่ยเห็นรอยจอยเนี่ยฮะรอยประสานเนี่ย นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านสามารถคัดไซส์ได้ตามต้องการ นะครับ จะเอา 4 เมตรล้วนก็ได้ทั้งหมดนะครับ100 แผ่น 1,000 แผ่นได้หมดเลยนะครับ จะเอา 5 เมตรล้วน 50 แผ่น 100 แผ่น 1,000 แผ่นได้หมดเลย นะครับ เพียงท่านแจ้งมาเราจัดให้ได้หมด นะครับ ซึ่งถ้าเป็นไม้ เนื้อเดียวส่วนใหญ่จะยากนะครับ ในการที่จะคัดไซส์ทั้งหมดได้อาจจะต้องคละไซส์ไป นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้จอยหรือไม้ประสานชุดนี้ของเราเนี่ยสามารถที่จะคัดไซส์ตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ4 เมตรล้วน 5 เมตรล้วน 6 เมตรล้วนได้หมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจสอบถามสั่งซื้อมาได้นะครับ ที่ร้านณรารังนกบริการจัดส่งทั่วประเทศ นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ